สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปหยุดงานนะครับ ไม่ได้รับงานวิ่งมาเกือบๆสิบวันนะครับ พาน้องไปเกณฑ์ทหารมานะครับ ได้ใบดำนะครับ ไม่ได้ไปต่อในสายงานนั้น เลยมาวิ่งงานกันต่อครับ วันนี้ก็เริ่มรับงานแล้วนะครับ งานแรกของวันนี้ก็จะอยู่ที่แถวๆข้างมอทอนะครับ มอธรรมศาสตร์นี่เองนะครับ ขนไปไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ ของชิ้นเดียวนะครับ ไปดูกันเลยว่าจะยากจะง่ายยังไงนะครับสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้ก็มีติดต่อมาละนะครับ ก็ตกลงคุยอะไรกันปิดงานได้ละนะครับ อยู่ในกรุงเทพครับพรุ่งนี้ ไปลุยกันเลยนี่ครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้ทำไมรถเยอะแปลกๆครับวันนี้ แคบมาก นี่ก็นัดไว้บ่ายโมงนะครับ เรามาตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับ เพื่อรถติดอะไรเล็กน้อย ของมีชิ้นเดียวนะครับ เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะดาฟ อันนี้เอาไว้วางเขียนแบบนะครับ พวกแบบก่อสร้างแบบอาคารอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะก็หนักพอสมควรนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ชิ้นเดียวจริงๆครับ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่เรารับหมดนะครับ ขอแค่มีใจนี่ นี่ก็ทวินทาวน์มาหลายคันมากครับ วันนี้รถตู้ทึบข้างหลังผมก็มีอีก สองสาม คันนะครับเนี่ย เหมือนว่าหอนี้เขาย้ายออกกันเยอะนะครับ เห็นขนลงมากองไว้ข้างล่างเพียบนะครับ ไม่ได้ถ่ายมาให้ชม ดีแต่เราได้งานกับเขานะครับ อันนี้ก็จะขนไปล็อบล็อบนะครับ ล็อบล็อบ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ แล้วก็เข้าซอยไปเล็กน้อยนะครับ ติดริมคลอง ส่วนมากแถวนี้ก็มาเคยมาเก็บทุกหอแล้วนะครับ จำได้หมด หอนี้ก็น่าจะง่ายหน่อยครับ มีลิฟต์นะครับ ส่วนมากมีลิฟต์หมด ขึ้นลิฟต์ไปก็จบละเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเมื่อกี้ เกรงใจเขาครับ อายสาวด้วย เห็นสาวเยอะด้วยเมื่อกี้ เลยสั่นๆนิดนึงก็เลยรีบทำรีบจบนะครับ พาชมวิวไปเรื่อยๆครับ ริมคลอง เสร็จงานไวนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ทำงาน เดี๋ยวพาเข้าไปในมอธรรมศาสตร์นะครับ ดูภายในไม่ได้มานานว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ข้างในมอธรรมศาสตร์ น่าอยู่ครับ ร่มรื่น ต้นไม้สองฝั่งทางใหญ่เชียว เขียวขจี บรรยากาศดีครับ ไม่วุ่นวายด้วย น่าจะเพิ่งเปิดเทอมมา แต่ตอนนี้น่าจะไปกินข้าวเที่ยงอะไรกันหรือเปล่า ก็เลยไม่ค่อยเห็นใครสักคนเลยในนี้ ว่าจะพาขับรถเข้ามาดูสาวอะไรสักหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปในกรุงเทพเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในกรุงเทพมาให้ชมอีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ